มาก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมากับ Acapital อีกแล้ว ตอนนี้อยู่กับรายการแตกลิส
แตก
นะครับนะเป็น list deck นะครับของ อะไร
เลเจนด์ดราก้อน
Legend Dragon
2คอรัส
ในเขาเรียกว่าไงนะในกล่อง TD นะเรียก
05
ได้ว่าคอนเทนต์นี้นะครับเป็นแตก list อีกหนึ่งประเภทนะ ก็คือปกติแตก list เนี่ยเราจะโชว์ list นะ แต่อันนี้ก็คือเราจะจัดไอ้ double buddy นะ
กล่องเดียวอ่ะ
แบบกล่องเดียวในงบประหยัดนะครับนะว่าเราจะจัดได้จัดยังไงนะแล้วจัดแบบไหนนะครับในงบประหยัดนะ นี่ก็เป็น deck ที่คุณนามิดะยอมเสียตังค์มารีวิวนะ มา
จริง
อันนี้ก็เป็นตัวฟอยล์หน้ากล่องนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนว่าใช้อะไรบ้างนะไปเดี๋ยวไปดูในกล่องกัน
ก็คือหลักๆก็คือไอ้นี้ในกล่องมีให้ละ4ใบ
buddy เนาะ
บัดดี้ก็ไหนตัวละ4อ่ะง่ายๆบัดดี้ตัวละ 4
ตัวละ 4เนาะในกล่องก็แสดงว่าให้มา5ใช่ไหม
อัน 5 5ใช่มีฟอยล์2
มันอยู่ถูกข้างมาเนี่ย
ถูกก็คืออยู่แบบนี้มันจะติดกันเหมือน
เดี๋ยวช้าๆโอเคเอาเป็นตัวแดงก่อนเนาะ
ได้ ตัวแดงก่อน
ตัวแดงนะครับอันนี้ก็ได้เห็นในรีวิวไปแล้วนะอันนี้ก็มาแตก list นะครับ ตัวแดงก็เป็นแมกมาฮอรัสนะสำหรับ TD นะครับก็ ตัวนี้มันบอกว่า
ถ้าลงด้วย skill เพื่อนระเบิดมอนทั้งหมดแล้วก็ยิง life ตามมอนที่ถูกทำลาย
เมื่อลงสนามนะใช่ถ้าลงด้วย skill ของ
ไอตัวน้ำเงิน
ตัวน้ำเงินนะครับคิดดูง่ายๆนะมันก็จะ
บึ้มมอน
ได้บึ้มนะ
แล้วก็ยิง life ตามมอนที่ถูกทำลาย
ยิงไรตามมอนถูกทำลายด้วยนะแสดงว่าเคลียร์สนาม
ใช่
นะครับ Chaos ถูกใจนะ
เกียวถูกใจ
ก็ถ้าลงมา Chaos ก็หมดสนาม
เฮ้ย
ถูกไหมถ้ามี 4เลน
ถ้าเกียร์ก๊อตไม่กันใช่
ถ้า4เลนก็ไป3ตัวก็โดนยิง3 life ฟรีๆแถมเขาก็ไม่ได้ใช้อะไรด้วยนะก็คนนี้4นะครับ
3 life ฟรีๆใช่ ครับ
แล้วก็คนนี้จาก TD มันกองหนึ่งกองเหมือนกันนะอันนี้จัด
ไม่ได้ขอดูก่อน
ง่ายๆนะ คนนี้ก็คอร์สก็จ่าย2 gauge นะครับนะ
ลงมาเมื่อลง skill double buddy call ก็คือ call ไอตัวแดงโดยไม่ต้องจ่ายคอร์ส
ใช่ก็คือคอยตัวแดงมาลงมาแบบฟรีๆลงแบงฟรีแถมมันมี
ลงน้ำเงินปุ๊บลงแดง
skill ที่จะบอกว่ามันจะได้รับ penetrate กับ double ด้วยนะ
แจก double ให้
ให้ทุกใบไหม
มอนทุกใบเลยถ้าสมมุติมีไอแดงอยู่
ถูกต้องนะก็เรียกได้ว่าไอ้ key เด็ก key ของคู่นี้ก็คือตัวน้ำเงินก่อนนะ
ได้น้ำเงินปุ๊บลงแดงฟรี
ก็ใส่แบบละ4เลยนะสำหรับ TD นะจัดง่ายๆนะครับนะ
เดี๋ยว 4 ถ้ากล่องเดียวง่ายๆ
เป็นแบบTD จัดง่ายๆนะสำหรับงบประหยัดนะ
ตัวที่2ไหม
ตัวที่2ใบนะครับนะ ตัวนี้เห็นกันชัดๆไหม
คอร์สคือทิ้งมือ2แล้วก็มี skill คือเคาน์เตอร์โดด
มีทิ้งมือ2แล้วเคาน์เตอร์โดดคือ surprise wave ได้
สบายเวฟแล้วก็มีอีก skill คือถ้าอยู่ในกลางจะลดไซส์ตามมอนในซ้ายขวา
ก็เท่ากับมี1 2ตัว
ลง 1ใช่
มันก็
กลายเป็นไซส์ 1 ไอตัวนี้ไอ้นี่ก็ใส่2
จะเป็นใส่1ใส่ 2 ใบ คนนี้ก็2นะครับ
skill คือถ้ามันอยู่ในช่องกลางแล้วถ้าไอ้ซ้ายขวาที่เป็น legend ตีว่าแล้วยิง life คู่แข่งก็คือ
ใช่มันบอกว่าถ้าอันนี้อยู่กลางนะถ้ามี Legend Dragon ในช่องซ้ายขวานะตีก็ได้ยิง1ถ้าเกิดเท่ากับว่า2ข้างมี double ก็
สี่
ทีละ1ทีละ 1 นะ
เนี่ยสี่ life ยิงสี่
ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวผ่าที่เก่งมี
ไอ
penetrate ในตัว
มี penetrate ใช่ มี soulguard ด้วยนะ โอ้โหอึด
ได้ถือว่าใช้ได้เลย
ใบต่อไปก็ตัวนี้
ตัวนี้นะ
skill คืออยู่ในช่องกลางกัน
สวยงามมาก
legend ทั้งหมดใบเทคกันโดนใบ
ผู้นำมาซึ่งวายุกาเล็กนะคนนี้ในกล่องมันเลยนะคนนี้ก็บอกว่าเข้าสนาม
ใช่ ถ้าอยู่ในช่องกลางถ้าอยู่ช่องกลาง
ในช่องกลาง อยู่ในช่องกลางนะความสามารถของ Legend Dragon ทุกใบไม่ถูกยกเลิกนะแล้วก็เมื่อการ์ดคู่แข่ง
ไม่โดนใบ เก่ง เมื่อมันถูกทำลาย
เมื่อถูกทำลายนะ stand Legend
ในช่อง buddy
Dragon ในช่อง buddy zone นะ
เท่ากับว่า
ก็
buddy สมมติเรา buddy gift ไปแล้วไง ถ้ามันถูกทำลายมันก็งัดมาอีกก็ buddy gift ได้ไหม
ก็ทำ combo ได้นะ ก็ใส่2ใบนะครับสำหรับคนนี้นะ
ปล่อยฮะ
ของผมแห้ง
ของผมน้ำอะ สีขาวน้ำอะใช่ฮะ
โอเค
ใบต่อไปก็ออกคำออกตำออกตะที่อะไรเนี่ยแหละ
นั่นแหละ
ที่แปลกันตาย
ออตตา
ออตต้าสุดท้ายออกต้าจบเลยน่ารักเลย
<laughs> มาเป็นออตตา
ตัว search หาของใส่สีอยู่แล้วตัวนี้
ใจไลท์หนึ่งนะเมื่อเข้าสู่สนามนะมาดูการ์ด
สามใบ
ใบบนสุด3ใบแล้วก็
เอา
นำ Legend Dragon ที่เป็น
มอนหรือ item
monster หรือ item 1ใบแต่ที่เจอนะ
ที่เหลือลง drop
ก็เอาขึ้นมือที่เหลือลง drop มี move นะครับ
ก็ไอ้นี้ถ้าสมมุติใครฉลาดหน่อย เล่นกับห้องน้ำ
ห้องน้ำได้
ไปโม่ตัวเอง โม่สามเอาไอ้นู้นเนี่ย
สามารถไปใช้กับห้องน้ำได้นะเด็กห้องน้ำนะครับ
ดีดี นี่ไอใบนี้ที่ จำเป็นอยู่
ไปไหนไปไหน
ใบนี้ต้องหาเพิ่ม แต่ถ้าสมมติเล่นกล่องเดียวก็เล่นได้แต่ถ้าสมมติจะเล่นฟูฟูก็คือใบนี้ต้องใส่สี
โอเค
ใบนี้ ใบนี้ก็ต้องใส่สีกาแคทดีๆอ่ะ
ใบนี้นะก็กล่องเดียวมันจะ
ให้มาสอง
เขาเรียกว่า อันนี้ก็คือเหมือนกับว่ามันมีในกล่องมาแค่2ใบนะแต่จริงๆมันควรจะใส่4นะเพราะว่ามันมี
สองใบใช่ ควรจะใส่สีใช่
skill แบบเดียวกับกาแคทเลยนะ
มันบอกว่าลงมันไม่ได้ถือกับกาแคทหรอกแต่มันเป็นตัวคล้ายๆกาแคทตรงที่ว่าเทคแรกคือถูกทิ้งชาร์จ2 gauge ได้ gauge ละอีกเทคหนึ่งคือถ้าลงมามี legend อยู่ heal จั่วไงมันเลยอ้างเป็นกาแคทได้อยู่ มันไม่ติด once per turn ด้วย
ฮิวจัว
skill อ่ะ
ใช่มันก็สามารถที่จะเล่น แบบลำได้นะ
ใบนี้ใส่สองยาว
ไปไหน
ๆนี่เลยใส่สองยาวๆอยู่แล้ว
ว่าใส่ 2อาวีดอนนะใบที่ถูกทิ้งเกิดมาเพื่อถูกทิ้งนะครับถูกทิ้งก็ได้ชัดจั่วนะ
อาวีดอน ชาร์จจั่ว ใช่ มังกรน้อยที่มีในกล่องให้สี่ใบแต่ไม่รู้จะได้ใช้ไหม <laughs> มังกรน้อยเมื่อลงมาใช่ป่ะ เมื่อการที่ถูกทิ้งอ๋อเมื่อจะต่อสู้เด้งอ๋อโอเคมาใบนี้ใส่สีของมันอยู่แล้วที่มันมีให้ทีดีกล่อง
มา มันให้มา4นะก็ใส่4นะครับจัดง่ายๆนะเป็นวิชูนะคนนี้มาบอกว่า
ถูกทิ้งชาร์
เมื่อการได้ถูกทิ้งก็ได้ชาร์จจั่วนะแล้วก็เอาชาร์จ
จ life ชาร์จ life
life ทุลีนะแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ที่การนี้โจมตีก็เด้งขึ้นมือได้
กระโดดขึ้นมือก็
เป็น
วนอ่ะ
วนได้นะครับใส่4
ใบนี้ก็ใส่สีตามทีดีกล่องนี้
แล้วก็ใบถัดไปเป็นเวทมนต์แล้วนะ อันนี้ก็ในกล่องทีดีเหมือนกันนะครับ ง่ายๆเลยนะ เป็นทาอาร่านะ การสืบทอดแห่งเกียรติยศนะ
เกียรติยศ
ก็ได้เกรดได้เกรดตามจำนวน buddy zone ก็คือมี 2 ก็ได้2
ตาม บัดดี้ หรือว่าได้ life
gauge
ใช่หรือว่าได้ life ตาม buddy zone
หรือ life ก็ 2 life นะครับ 4เลย
ใช่ ใบนี้ก็ต้องไปหาเพิ่มมาใบหนึ่งผมว่า
ใบนี้นะครับก็ต้องหาเพิ่มมานะ เพราะในกล่องได้2ใบเท่านั้นเป็นใบที่ใช้ยาวๆนะนี้นะครับนะใช้ยันจบได้เลยสำหรับของมันนะก็ แล้วก็มีการอันนี้คือ
ไปหามาซื้อเพิ่มมา
ซื้อเพิ่มนะเดี๋ยวเราจะดูนะว่าเราต้องเพิ่มใบไหนมานะครับอันนี้เอาในกล่องก่อน
ใช่ใช่ใช่ ในกล่องก่อน
ก็จ่าย gauge หนึ่งหักเราได้รับ life หนึ่งจั่ว2คือเก่งมากเห็นไหม
เก่งมากเก่งมาก
ต้องใช้เยอะหน่อยอันนี้
ใบนี้มีให้สองแต่ผมสุ่มหลังกล่องได้เป็นฟอยล์เลยใส่ไป
ใบนี้มันมี2นะ แต่ว่า
หลังกล่องได้
คุณนามิดาสุ่มได้นะหลังกล่องนะใบนี้เป็นใบ search นะครับมัน
ไม่เสิร์ช
ทิ้งมือหนึ่งเนาะแล้วก็
หาไอ้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
หา buddy นะ
ในทีดีใช่
จากในกองอย่างละใบ
กอง อย่างละใบใช่ใช่ใช่
ขึ้นมือแค่นั้นเองใช้ได้ once per turn
ไอใบนี้ก็ต้องหาเพิ่มใบหนึ่งผมว่า
อันนี้เหรอ
ใช่ยิงกัด
มันให้มันใบเดียวนะครับแต่ก็ต้องหาเพิ่มนะ
มันให้มาใบเดียว
ก็ยิงการนะทิ้งมือหนึ่งจั่ว2นะครับนะก็มี combo การที่ถูกทิ้งเยอะแยะเลย
เนี่ยทิ้งถูกทิ้งถูกทิ้งถูกทิ้ง
นะคนนี้คนนี้คนนี้นะมี combo นะถัดมา
ใบต่อไปมีให้สี่วันนี้ก็ใส่สี่
คนนี้ก็4เนาะจัดง่ายๆ นะครับเป็น Frozen Circulation นะยกเลิกการโจมตีแล้วก็ได้ life จำนวน buddy zone ก็ได้2 life นะครับ4ใบ
ใบนี้สองทีดีมีให้
buddy 2นะ แจก Counter Attack นะฮะหน้าหลัง 6,000 นะ
ไอเทมปาดคอได้
ใช่จะจบ turn นี้นะ โอ้โห ให้จบ turn เลยนะ
ไอจบ turn ใช่
ใช่ แล้วก็มีอธิบาย text Counter Attack นะใส่สองใบ
แหวนของเอลิเนตการ์ดเก่ารีมาให้ใบหนึ่ง
รีมาให้ใบหนึ่งนะ
ถามว่าต้องใช้ไหมมองว่าใบสองใบยังดี
ก็เพราะว่ามันมีเทคให้ทิ้งมือใช่ไหมล่ะ
ใช่ทิ้งแล้วคิวจั่ว
เยอะกันอย่างนี้จากนั้นเราสามารถทิ้งเพื่อได้จั่วได้ life นะซึ่งก็
ได้
combo กับการที่ถูกทิ้ง
ถูกทิ้งชาร์จจั่วอีกมันก็มือวนกันอะ
นะครับ มา
ใบต่อใบอุ้ยผมสลับมัวใบนี้ใบนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใบนี้ใส่สองใบนี้
โอเค ใส่แค่2สำหรับใบนี้นะ ไม้เท้าแห่งมอสฮอฟนะตัวนี้สามารถลุกได้นะ
ภาษาอี
rest ลุกได้นะ
เรียนลูกจั่ว
rest ลุกจั่วนะครับดาก็ไซส์1ทุกใบ ไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถการคู่แข่ง ไม่กลับขึ้นมือ
ไอเทมมิติที่มันกันระเบิดได้โคตรเก่งเลย
แต่นี่ใช้แบบมิติไม่ได้นะอันนี้เขาบอกมาแล้ว
<laughs> เออใช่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 
rest หรือไม่มีเป้าไม่ได้
อันนี้หยิบ
อันนี้ก็คือบอกว่า monster Legend Dragon ทุกใบบวก5,000นะ แล้วก็มี skill
ในซ้ายขวาเปล่า
ใช่ใช่ซ้ายขวา
ในช่องซ้ายกับช่องขวาบอก 5,000
บวก 5,000 แล้วก็บอกว่าเลือก monster Legend 1ใบนะ เราสามารถ rest การนี้ หากเรา rest ก็เอาการนั้นกลับขึ้นมือ
อืม
ก็เอาไป tap combo ใหม่เนี่ยก็พวกฟาร์มพวกอะไรอย่างเงี้ย
เอาไว้แถบหาของหาของ ใช่ใช่ใช่
tap combo ได้นะครับ ใส่2ใบพอ
ใบใบนี้มีให้สี่ก็ต้องใส่สี่เลย แต่ถ้าจะจัดแบบฟูๆจริงๆก็ใส่แค่1 ถึง 2ใบไม่ตาย
Impact นะ Impact ยิง 4 หน่วยนะจาก3ยิง 4 นะครับ ถ้าคู่แข่งมี
ใช่ ถ้าเรามีไอ ดากอสอยู่ปะดากอสแล้วก็มีไอเทมคิง
ใช่
ดากอสหรือเลเจนด์นะดากอสใช่ถ้าเรามีดากอสบนสนามแล้วมีไอเทมคิงอยู่ยิงคู่แข่ง4ด้นๆเลยแต่คู่แข่งต้องมี4หน่วยด้วยนะ
โอ้ ง่ายๆเลยนะก็เรียกได้ว่า เขาเรียกว่า ก็อันนี้ก็คือ TD นะ TD
ทีดีใช่
ทีนี้เรามาดูว่า
ของ
มีอะไรที่จะต้องหามาเพิ่มบ้างสำหรับ TD กล่องนี้นะครับ
เอาของในชุดดีกว่าถ้าจะต้องหาเพิ่มหนึ่งเลยคือการ์ดใบนี้ จ่าย1เกจจั่ว2
การนี้นะ ก็คุณนามิดะซื้อมาเป็นหลังกล่องนะฮะใบนี้
ใช่
มันมีเงาเนาะ
คือไล่ได้หากมีเลเจนด์2ใบจ่าย1เกจฮิว1เลือดจั่ว2ใบนี้ก็ได้ใช้ยาว
ก็จั่ว2นะ ใบนี้ก็คือเทียบกับเป็นใบนี้
ก็คือหามาเพิ่มใบหนึ่งเพราะได้ใส่แค่3ในอนาคต
หาเพิ่มใบหนึ่งมีอะไรหามาเพิ่มอีก
ไอตัวนี้ไอตัวกาแคทนี่ต้องหาเพิ่มอีก2 ให้ครบ 4
ไอตัวนี้ต้องหาก็คือต้องซื้ออีกกล่อง
ใช่ซื้ออีกกล่องแล้วก็นี่ไอของที่ผมเตรียมมาแล้วก็คือ
นะ ของสามัญนะ
ยิงกาชุดเก่าที่จริงใส่แค่2แหละแต่ผมใส่สลีปทิ้งไว้แล้ว
ยิงกาชุดเก่าเพิ่มอีก 2
มี ใส่แค่ต้องใช้2ไม่ต้องเพิ่ม2ก็คือต้องใส่ในนี้แค่2ก็ได้แต่จะเพิ่ม3ก็ไม่แปลก
โอเคเดี๋ยวเราจะ
มันการ์ดจั่ว
ให้คุณนามิดะจัดแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเดี๋ยวมีเอามาเพิ่มก่อนมีอะไรเพิ่ม
ยังมีตัดเฟส
ตัดเฟส
ใส่3เพราะ
เอา
อนาคตมัน ตีกันหนักแล้วปัจจุบันตีหนักอ่ะ
มันตีกันหนัก เราก็ต้องมีตัดเฟสนะอันนี้ก็เป็นไมเทิร์น
ใช่ my turn
นะสามารถหาซื้อได้นะครับ
อันนี้ก็อย่างละใบเลยเอ้ยอันนี้ก่อนตัดเวท
เดี๋ยวอันนี้เป็นตัดเวท ที่โดนบล็อกไว้เหลือใบเดียว
เหลือใบเดียวก็เลยต้องใส่ใบเดียว
นะครับต้องใส่
รอยันทีใบเดียวพอ
เหลือเดียวกันเหนียวไว้นะ
กันเหนียว
กันเหนียวไว้ นะมีอะไร
เบนโจ
เบนโจ
ใบหนึ่งเก็บดอกได้ฟาร์มหาของ
เก็บเบนโจเก็บดอกนะครับ
มิเซเลีย
มิเซเลีย
ในกรณีที่มือไม่ดีก็รีมือทิ้งได้
แหลมบอลบอดเขาได้ด้วย
อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่คนอันนี้
อันนี้ก็เป็นคิรินะวาเลนไทน์ก็ความสามารถคือนำ
ใช่
monster หนึ่งใบลงช่อง drop แล้วก็ได้เกียรติจั่ว
ได้เกรดจั่วใช่เอามาหลบเพน
สามารถลบ penetrate ได้นะครับ
แล้วแต่คนนะอันนี้
โอเคเดี๋ยวให้คุณนามิดะจัด deck
ไปซื้อกล่องเพิ่ม
ดูดิว่า จะจัดยังไง
ได้
มา
ใส่
หลังจากที่ เราเห็นอันนี้ในกล่องเดียวนะคุณนามิดะก็ไปจัดเพิ่มอีกกล่อง
เปิดให้ดู
แกะให้ดู
นี่แกะให้ดูสดๆเลย
แกะเลยให้มาแกะให้คนดูกันสดๆเพิ่มอีกกล่องหนึ่งนะครับเพราะว่าบอกแล้วที่พูดไปเมื่อกี้ว่าต้องใช้
ของมันไม่ครบ
ตัวกาแคทนะตัวนี้นะ
ตัวกาแคทใช่มันต้องใช้เพิ่ม
เราเรียกมันว่าตัวกาแคทนะเพราะมันไม่ติดมาเทิร์นด้วยนะชูซ่า
จูซ่า
ลัชนะครับต้องใช้เพิ่ม
เป็นการ์ดที่โคตรดีเลยทุบทิ้งก็ได้
เรียกได้ว่าอันนี้เป็นแตก list ไม่ใช่แตก list คือจัดกันสดเลยดีกว่านะจัดสดแล้วก็เราจัดให้ดูด้วยว่าใช้2กล่องแล้วใช้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะจัด
จัดสดๆง่ายดี มา
นั่นกันใหม่เปิดหลังกล่องโชว์กันไปเลย โชว์
โชว์ให้เขาดูไป
ชวิง เข้ามานี่หน่อย
ใบแรกวิ่งหาโฆษณาหลอกไป
โฆษณา
ชุบ
เรียบร้อย
โอ้ยเรียบร้อยกระทา
<laughs>
โอ้ทำไมไม่ได้ใบจั่ว
ใบนี้ดีนะใบนี้ดีถ้าได้ใบนี้จะดี
ถ้าได้ใบนี้คือคุ้มกว่าเยอะโอเคมาจัดง่ายๆเลย
โอเค เปิดมาทั้งกล่องเพื่อโอเคเอาออกใบก่อน
กระทาใบเดียวเอาอย่างละใบก็ใส่นี่ฟอยอย่างละใบง่ายๆไอตัวนี้ถามว่าใส่สีไหมผมว่า
ใส่ฟอยล์ไป อันนี้จัดตามใจชอบเลยจัดเลยจัดแบบที่อยาก
อันนี้ใส่ จัดตามที่ชอบเลยใช่ไหมโอเค
จัดแบบที่อยากเล่นเลยยายตามสบายเลย
เดี๋ยวอันนี้ก่อนผมเอาไม้ตายออกก่อนนะ
ไม่ตายออกก่อน
ใบนี้ผมมองว่าใส่3
โดดนะ
ไอตัวโดด
โอเค
ใส่แค่3พอ
ไม่เป็นไรทุกคนดูอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวจัดเรียงให้ใหม่อีกรอบนึง
ใบนี้3ใบนี้2ไอใบนี้2ปกติอันนี้ก็2อันนี้ ล็อกคำผมใส่3ดีกว่า แล้วใส่เป็นในตัวนี้ ชูซ่าใส่ 4อาวีดอ2อยู่แล้ว
สี่ ไอตัว
ไอ โอ้ย มังกรนอนถอดเหลือ2
มันก็ใส่เยอะมันก็ไม่ได้ดีนะ
มันก็ไม่ดี
มันไม่ได้เทคดีขนาดนั้นนะ
ใช่ก็คือว่าเราก็แค่ใช้เทคอันนี้อ่ะผมไม่ใส่การ์ดฟอยล์แล้วกันผมใส่แบบนี้กันแปะ ง่าย 3ใบยิงการ์ดแปะ
โอเค
การ์ด search 3อ่ะถ้าเล่นเฉพาะชุดนี้ก่อนนะไม่ต้องพึ่งอนาคตอะไรมากหรอกก็คือเล่นเฉพาะชุดนี้ไอดีเน็ตแปะ ไม้ตาย แปะอ่ะแล้วก็นับเด็กเลย
ก็ได้ใบเดียวพอเพราะว่าเราไม่ได้กาดด้วยไม้ตายอยู่แล้ว
มันตี4 4 4 2 8 8 9 10 11 12 3 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 4 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51ถอดถ้าถอดใบหนึ่งก็
21 22 ได้ นะพี่ว่าอันนี้เยอะไป
กะจะถอดอันนี้
เยอะ
ใบนี้เยอะไป
เนี่ยถ้าจัด50ใบ
ก็แค่นี้
สำหรับ2กล่องนะประมาณนี้นะครับ
2กล่องประมาณนี้ง่ายสุด
นะ เดี๋ยวจัด
อันนี้แบบไม่พึ่งของนอกนะแบบ2กล่อง
2กล่องนะแบบไม่ต้องมีของนอกนะก็จัดประมาณนี้นะเด
ถ้ามีของนอกเดี๋ยวจัดให้อีกที
ี๋ยวพี่เอเรียงให้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดเรียงแบบ list ใหม่ไปเลยทำในคลิปเดียว
ใช่
นะอันนี้เรียงให้ดูนะครับ เรียงให้ดูก่อนนี้3ใบนะ คนนี้ก็2ใบนะครับ จัดสดนะเขาเรียกจัดสดนะฮะ
<laughs>
อัดสดจัดสด
สดจริง
แต่จริงๆใบนี้คือฟาร์มดีนะครับแล้วใช้ยาวๆนะต้อง4แน่นอนนะ
ต้องสี่ก็กาแคสอะกาแคสก็ใส่สี่อยู่วันยังค่ำนะ แปะเลยที่
ว่า
นี่
วันนี้ 3พอ
สองคนนี้ยังไม่นี่แฟก
ใบจั่วนี้ต้องใช้นะฮะยังไงก็ต้องใช้
ใบจั่วใช่ใช้3กระทาก็อย่างละ2ไปนั้นแหละมันทางเลือก
4เนาะ แล้วก็ อันนี้2
2แล้วก็เอลิเนต2
2เอาทาฟอยมาทาฟอยมา
ฮะกระทาโอ้ โอเค
เอ๊
โอเค
อยู่ในกล่องถือว่าอยู่ในกล่อง
โอเค2กล่อง
แล้วก็เซ่
เซ่แล้วก็ไม้ตายใบเดียวแค่นี้แหละ
อิมแพค ประมาณนี้นี่คือ2กล่องนะครับดูจากภาพได้เลย
ที่เราใช้
นะโอเคเอามาจัดแบบ ใส่ของเสริม มา
โอ้ยากอะดิมันของเสริมเยอะ
เดี๋ยวตัดภาพให้
ตัดดีกว่า
นะครับมาครับผมกลับมา ในเวลาอันสั้นอย่างรวดเร็ว นะ
กับการที่ว่าเสริมไปแล้ว
ก็ ทำการเสริมเรียบร้อยนะครับเด็กของคุณนามิดะเรียบร้อยนะก็สรุปแล้วนะครับใช้2กล่องกับของเสริมอีกยิบย่อย นะครับ ไปแบบรวดเร็วเพราะว่าเมื่อกี้เราพูด skill กันไปแล้วนะใช้คนนี้แฟก นะครับยืมโซเดียกมาใส่นะครับ
หมอกาละเล่นบัดดี้ด้วย
แล้วก็ไอ้คู่นี้เป็น buddy เหมือนเดิมนะ มันยืนยังไงมันอยู่แบบนี้ไหม
ใช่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 
ใช่มันอยู่อย่างนี้มันอยู่อย่างนี้นะ ไอ้สองใบนี้ buddy แล้วก็ อะไรวะเนี่ย เอามา ไล่ดูกันเลยแบบรวดเร็วรวบเดียวเพราะว่าคลิปมันนานเกินละ คนนี้4เนาะ4อยู่แล้วแน่นอน
บัดดี้
4ตัวแดง ตัวแดง
ตัวแดง
ตัวแดงก็4เอาทำไมตัวแดงไม่ฟอย2อ่ะอ๋อลืมเป็นบัดดี้แล้วฟอย อันนี้4เนาะแล้วคนนี้4นะครับ มาตรฐานต้อง4แน่นอนนะ ยังไงก็ต้อง4แน่นอนไม่มี มากกว่านั้นนะครับแล้วก็เป็นตัวโดดพิเศษ
สาม
3ตัว นะครับ เห็นนะยังเห็นอยู่ในจอ ถัดมา ก็เป็น พวก ตัวฟาร์มนะครับคนนี้
ใช่แล้ว กาแคท
เป็นตัวที่ skill คล้ายกาแคทแล้วกัน
คล้ายว่าคล้ายดีกว่า
คนนี้
สี่
นะที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นะที่ว่ามันได้ life ได้จั่ว
ลง ได้ไรจั่วแล้วก็ถูกทิ้งชาร์จสองเกตโคตรสามัญเลย
ใช่
ห้องน้ำยังใส่ได้ถูกทิ้ง
ก็4นะครับเล่นได้ เอาวิดอ2 ใบ
สองเกิดมาก็ถูกทิ้ง
นะครับ แล้วก็ นก วิชู
อีชูมังกรเอ้าเอ๊ะออตต้านี่ว่ะนี่ไอ้นกนี่สอง
เอาเดี๋ยว ออตตา
เอ้ยมังกรนกอะไรเล่า
ไม่รู้เรียกนก เอาออตตาออตตา3นะครับ แล้วก็เป็น คนนี้
นี่ไอ
เทริอัส2ใบ
ทริวัสสุดยอดนักรบ
นะครับ อันนี้ในมันใบเดียวอยู่แล้วนะแล้วก็ เป็นเหยี่ยว
เดี๋ยว stand ช่อง buddy zone
search ของใช่ไหม
ไม่ stand buddy แล้วกันไป
อ๋อ stand buddy
ตัว stand buddy ใช่เมื่อถูกทำลาย
zone
stand buddy แล้วก็เมื่ออยู่มันกันไป
แล้วก็เป็นการ์ดกันเนาะ4ใบ นะครับ หลังจากดูมาแล้ว แล้วก็เป็น การ์ด search ของ นะเวท
กาเสิร์ตไอ้ buddy
search buddy 3ใบนะครับ แล้วก็เป็น เวทจัว3 ใบ
สามใบ
นะ เห็นไหมแสงสะท้อนเนาะ ไม่เป็นไรแล้วก็เป็นเวทได้ gauge แล้วก็
ได้
เลือก gauge หรือเลือก life 2ใบนะครับเห็นไหมมาสะท้อนแสงหน่อยๆนะมองเห็นเนาะ
เลือกเหลือเกตหรือเลือด
ก็เป็นเวทอื่นๆนะพวกที่เหลือก็จะเป็นเวทเดี๋ยวเอาเวทฟาร์มกันให้เสร็จก่อน ยิงการ์ด2 ใบ
เวทยิงกาดสองใบ
ที่เหลือเป็นเวทตัดเกมเดี๋ยวขออนุญาตโทษทีลืมมอน2คนนี้นะเป็นมิเซเลียกับ
เบนโจ
เบนโจนะครับ ไปคนละใบ
ก็
ยืนตรงนี้แล้วกัน
วางแถวๆนั้นแหละได้
ยืนไปเลย นะดูกันไปแล้วนะตัดเวทใบเดียว แล้วยันทีใบเดียว แล้วก็เป็นตัดเศษนะครับ
สาม
เนื่องจากในอนาคตเนี่ยมันจะบุกหนักใช่ไหมล่ะก็3ใบ
เวฟหนัก สามเลย ลองวางไปเลย
วางไป
<laughs> วางได้คือ
ไอเทมแซ่2ใบ
ไอเทมเต้สองไอเทมหลังกล่อง
ไอเทมหลังกล่อง
<laughs> สอง
2ใบ แล้วก็เป็น Impact ใบเดียวนะครับ
ใช่ Impact ใบเดียว
โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ list ของ Double Horus นะ ประมาณนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณร้านสุภาพบุรุษนะครับที่ให้ยืมสถานที่นะครับผม สวัสดีครับ
จ้า